Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ Rock นี่ไม่ได้กับผม Mr.morgan มาอีกแล้วครับ วันนี้มาสอนดนตรีมาสอนกีตาร์กันอีกเกี่ยวกับเรื่องของคอร์ดนะครับ คอร์ดที่ว่านี้เนี่ย คงจะเป็นเรื่องของคอร์ดเสียงแปลกๆนะครับ เสียง ที่ ไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยคุ้นเคยแต่มันเพราะมันเกิดอะไรขึ้นคอร์ดนี้เขาจับกันยังไงเราอาจจะเคยเห็น C แล้วก็มีนิ้วก้อยเข้าไป A minor มีนิ้วก้อยเข้าไป A เอานิ้วก้อยออก เห็นไหมเสียงมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ หรือมาอย่างนี้ โอ้โหสลับซับซ้อน <laughs> เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ คือจริงๆมันมีชื่อหมดละไม่ว่าจะเป็นสมมติว่า A A sus 4 A9 A7 A2 อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ที่นี้เนี่ยสำหรับท่านที่ไปศึกษาทฤษฎีไปลองศึกษาดู แต่ท่านที่โอ๊ยไม่อยากศึกษา จะทำยังไงอยากเล่นน่ะ ลองแบบผมว่า จับคอร์ดเข้าไปก่อน แล้วลองเอานิ้วก้อยออกบ้างแล้วเอานิ้วนี่ออกบ้างแล้วแล้วลองดีดดูว่าชอบไหมเสียงเนี้ยชอบไหม เนี่ยผมเล่น C ใช่ไหมฮะ เอาออกปุ๊บจริงๆแล้วมันเป็น C major 7 แต่สมมติว่าผมไม่รู้ทฤษฎีอะไรเลยอะเอาออกมาดู ถ้าสมมุติว่าเอ้ยเป็น A minor เอานิ้วชี้ออกสิ จริงๆมันก็อาจจะเป็นชื่อคอร์ดหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ทฤษฎีลองเล่นไปดูว่าเพราะไหมชอบไหม ลองใส่เข้าไปเรื่อยๆ ใช้นิ้วก้อยเนี่ย เสริมเข้าไปบ้าง เปิดออกบ้าง แล้วลองดูว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยเราชอบไหม เสียงแบบเนี้ย เฮ้ยมันเพราะ หรือคอร์ด D ยกนิ้วชี้ออกสิเอ้ยนิ้วกลางออก ใส่นิ้วก้อยเข้าไปสิ มันใช้ได้หมดเลย คือลองอ่ะมันต้องลองเพราะผมเชื่อว่านักดนตรีสมัยโบราณเองเขาก็ไม่ได้มีทฤษฎีอะไรหรอกครับเขาก็ลองไปเรื่อย ก็ลองเล่นไป BB King เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีทฤษฎีดนตรีเนี่ยแกไม่รู้เรื่องเลยนะฮะแต่ว่าพอเล่นไป ก็เพราะชอบตามนี้แล้วก็เฮ้ยลองเล่นเล่นเล่นไปยุคหลังๆก็มาจับดูว่ามันทฤษฎีอะไรก็ว่าไปฉะนั้นเวลาท่านลองฝึกเล่นสมมติว่ายังไม่รู้ทฤษฎีเนี่ยลองทำตามที่ผมว่าก่อนลองเล่นไปดูคอร์ด D เอานิ้วชี้ออกซิเอานิ้วนางออกเสียงเป็นยังไงบ้าง มันก็ทำให้เราเกิด ความเขาเรียกชอบเมื่อเสียงนั้นเกิดขึ้นนะครับยกตัวอย่างเวลา เราคิดลูกโซโล่หรือฝึกเนี่ยผมก็จะฝึกเช่นว่า แล้วฝึกในที่ที่ไม่ค่อยได้เล่นน่ะลูกไหนที่ไม่ค่อยได้เล่น แต่พอเล่นออกมาแล้วเฮ้ยลูกนี้มันใช้ได้เราก็เล่นวนซ้ำๆแล้วก็ เอาไปใช้ในเพลงของเราได้นะครับเหมือนกันคอร์ดเนี้ยสมมติเราเล่น มันต้องลองครับเชื่อผมอย่าไปพยายามยึดติดมากว่าเราต้องรู้ทฤษฎีก่อนแล้วค่อยมาเล่นผมพยายามให้ใช้ความรู้สึกก่อน เล่นแล้วเพราะ ปุ๊บอาจจะไปหาทฤษฎีมาดูเอ้ยที่มันเพราะมันเพราะอะไรนะถ้าจับแบบนี้เป็นคอร์ดอะไรอ๋อเป็นคอร์ด A sus 4เงี้ย A อะไรก็ว่าไป C C9 เออเพราะจังอะไรเงี้ยข้างหลังเราจะได้รู้ว่าทฤษฎีมันเกิดขึ้นมายังไงว่า C9 เกิดยังไงอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเรารู้ทฤษฎีแล้วมันง่ายนะเราก็จับเข้ามา รู้เลยว่าโน้ต7คอร์ดเนี่ยควรจะใส่โน้ตตัวไหนเข้าไปคุณก็จับได้ง่าย C ใส่โน้ตตัวที่7อะไรก็ว่ากันไปเงี้ย มันง่ายแต่ในกรณีที่เราไม่รู้ทฤษฎีเราก็ต้องทำไปตามความรู้สึกก่อน แล้วทฤษฎีค่อยไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับลองไปดูนะครับไปฝึกดู ทุกอย่างต้องสร้างสรรค์นะครับเอาละครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย